สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมเปียกปูนใบเตยกะทิสดนะคะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ 1. แป้งข้าวเจ้า 1 ถ้วยตวง แป้งท้าวยายม่อม 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาว 700 กรัม น้ำตาลปิ๊บ 150 กรัม เกลือครึ่งช้อนชานะคะ น้ำปูนใส ย้ำนะคะ ต้องแช่ข้ามคืนค่ะ น้ำใบเตย 1 ถ้วยตวง น้ำปูนใสเราใช้ 2 ถ้วยตวงนะคะ ตาลปิ๊บเลยค่ะ เกลือนะคะ น้ำตาลค่ะ แป้งเท้าค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ น้ำใบเตยค่ะ น้ำปูนใสนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปกวนเราก็ต้องนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางหรือตะแกรงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปกวนแล้วนะคะ ค่อยๆกวนนะคะ เวลากวนก็ใช้ไฟอ่อนค่ะ ต้องกวนตลอดนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ เขากำลังจะเริ่มข้นแล้วค่ะ อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ สีก็จะเริ่มเปลี่ยนค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เราก็จะปล่อยให้อุ่นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถุงบีบค่ะ เดี๋ยวเราก็จะบีบเป็นรูปดาวนะคะ เราก็จะมาบีบเป็นรูปดอกไม้นะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ หรือเราจะเทใส่ถาดสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบสีเข้มก็ใส่น้ำใบเตยที่เข้มข้นได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบการทำเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ